Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาทำสิบสไลม์สีชมพูนะคะสิบของใส่เข้าไปในสไลม์สีชมพูเนาะก็ดูมาจาก TikTok นะค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยเนาะว่าเดี๋ยวนี้ TikTok เขามาทำสไลม์กันเยอะมากๆแล้วก็จะเอาคอนเทนต์มาจากตรงนู้นเนาะถ้าใครมีอะไรดีๆเด็ดๆก็แนะนำกันบ้างเนาะถ้างั้นเราจะมาเริ่มกันเลยเนาะนี่เป็นคอนเทนต์แรกนะคะขอให้ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Papapha ด้วยนะคะถ้างั้นเราไปดูกันเลยตอนแรกนะคะเราจะใส่กาวน้ำใสลงไปก้นๆค่ะนี่ เราจะไม่ใส่สีลงไปนะคะเราจะใส่แค่ของสีชมพูเท่านั้นค่ะ ทั้งบ้านพี่พามีของสีชมพูอะไรคือใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะนี่อันแรกเลยใช่ไหมเบเบเลยค่ะพี่พานั่นก็คือกากเพชรดาวนั่นเองสีชมพูค่ะใส่ลงไปค่ะ อันที่สองนะคะเป็นกากเพชรอีกแบบหนึ่งค่ะคล้ายๆแบบว่าเปลือกหอยนะคะสีชมพูอ่อนค่ะใส่ลงไปค่ะ อันนี้ค่ะทุกคนปอมปอมสีชมพูค่ะ ใส่เข้าไปยังไงเนี่ยบุ๊บ <laughs> เป็นก้อนนะคะ อันนี้ค่ะเป็นคริสตัลสีชมพูนะคะ สองลูกค่ะมีแค่สองลูกอันนี้ค่ะช็อตเด็ดเลยทุกคนเป็นของจิ๋วเนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าของจิ๋วมีอะไรบ้างนะคะวันนี้เนาะมีธีม มีคริสตัลเหมือนกัน มียูนิคอร์นนะคะ มีผีเสื้อโอ้ยน่ารัก <laughs> อันนี้มีน้องหมีด้วยน้องหมี อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่สีชมพูนะคะ นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วอ่ะอันนี้ที่ใส่ดินสอนะคะตอนนั้นฮิตมากๆเลยแกะกล่องได้นี่ อันนี้ม้ายูนิคอร์นน่ารักดูโบเล็กโบจิ๋ว นี่เค้กค่ะน่ารักทุกอันเลยนะคะเป็นของจิ๋ว ส่วนอันนี้นะคะเป็นลูกปัดนะคะสีชมพูใสค่ะ โอ้โห สวยอันนี้เป็นลูกปัดเม็ดทรายสีชมพูมุกเข้มค่ะ โอ้โห สวยอันนี้เป็นลูกปัดเม็ดทรายสีชมพูมุกค่ะ มุกอ่อนค่ะ อันนี้เป็นกากเพชรเปลือกหอยสีชมพูเข้มค่ะ สุดท้ายนะคะนี่ค่ะกากเพชรหัวใจสีชมพูค่ะ โอ้โหให้มันเป็นสีชมพูพี่พายมันเป็นสีชมพู โอ้ยสวยจริงๆทุกคนดูดิ เหมือนประติมากรรมยังไงก็ไม่รู้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปโอ้ โอ้ ดูสิทุกคน โอ้ โดยไม่ใส่สีเลยนะคะ ให้ทุกอย่างเป็นสีชมพูคือโอ้โหสวยมากอะ <laughs> สวยจริงจังพี่มา สวยมากๆค่ะทุกคนดู เต็มไปด้วยกากเพชรนะคะเราจะใส่น้ำยาทำสลาม Papapha ลงไปค่ะ ชิดชิดนิดนึงคนเลย โอ้ Perfect นี่ค่ะ เป็นสลามก้อนสีชมพู โอ้โห ติดกันเป็นก้อนเลยนะคะ ทาดานี่นะคะ เป็นก้อนกลมๆเลยนะคะ ดูสิ น่าเล่นมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งด้วยเนาะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองบีบเลยว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง perfect มากๆนะคะ บีบเลย อุ้ยดูมีหมีซ่อนอยู่ข้างในดู โอ้ยสวย คือแพงมาก ดูแพงมาก ระยิบระยับสุดๆเลยทุกคน ดู นี่ โอ้ <laughs> เดี๋ยวอันต่อไปนะ ทุกคนอยากให้ทำสีอะไรคอมเมนต์เลยนะคะ ใครโดนดันมากที่สุดจะทำสีนั้นก่อน <laughs> ทางบ้านจะมีสีอื่นหรือเปล่าไม่รู้สีชมพูน่าจะมีเยอะสุดแล้วนะคะ อันนี้นี่คือเขาเด้งออกมานี่เห็นไหมนี่เด้งออกมานะ วางได้เลย สวยมากๆเลยทุกคนดู ว้าว นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาใส่อีกนะคะ รอติดตามให้ดีค่ะ ดู น่าดูนะคะ น่าเล่นทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะทำไปอาจจะครบทุกสีนะ แต่อาจบางสีอาจจะไม่มีนะ เดี๋ยวรอดูก่อนเนาะ ว่าจะมีสีอะไรบ้างนะคะ ที่เข้าตากรรมการ <laughs> ถ้าไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ